Are you happy? Do you love me? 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 Would you come with me? Let's sing the wonderful three.
รู้ไหมว่าใครก่อน บานเย็น
ทุกเช้าทุกเย็นเป็นเพื่อนบลูบานเย็น พวกเราเรียนด้วยกัน มีเธอและฉันทุกที่ ไม่เคยไกลไมตรี ความรักเรามีจริงใจ พี่กับน้องก็รวมกัน สุขและทุกข์ไม่หวั่นไหวเหนื่อยนักหนาสักเพียงไหน เราก็ยังมา cheer จะส่งเสียง cheer RSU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 RSU.
รังสิตรังสิตทหารเสือ ปีหนึ่งอยู่ไหน
เฟรชชี่ค่ะ
เด็กรังสิตตัวจริงอยู่นิ่งๆไม่ได้ได้ได้
โคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเลยใส่อย่างแอดเปิดเพลงเปิดตู้แต่แต่ไฟพื้นผ้าผู้ว่าแวบแวบเคยเอาเรื่องเป็นกูตาแดงแพ้ใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมาแล้วยืนมองบนในหน้าสู้แสงแสง
ปีหนึ่งนั่งใส่หมดใจสุดโปรด
แม่เสือตัวกล้าชอบโยนท่าโหด
โหดจริงเหรอ
ก็ลองดู
เลิศไหมแม่
ดีอ่ะ ได้เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยกองเชียร์ส่งเสียงเชียร์ดังดังว่ารังสิ rangsit rangsit น้องคนไหนชอบเต้นยั่วยืนขึ้น เมลอนเมลอนเลยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยและนี่คือตัวแทนของรุ่นพี่ที่มารวมตัวกันต้อนรับน้องใหม่
เสือสู้ไหม
กรี๊ดสิครับกรี๊ดเลย rangsit มันร้ายขอโชว์ลังกาได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่เกียวโชว์ได้ไหม
rangsit มันร้ายปีหนึ่งเธอเจ๋งใช่ไหมพี่เห็นแล้วทนไม่ไหวลุกขึ้นมาเต้นได้ไหม Tiger Army เชฟ
สวัสดีครับ Tiger Army อยากให้น้องลุกขึ้นยืนแล้วมาเต้นออกกำลังกายเรามาสนุกไปด้วยกันและพิสูจน์ว่านี่คือเด็ก rangsit ตัวจริงด้วยการโชว์สเต็ปเท้าไฟของตัวเองลุยกันเลยพวกเรา
บอกไปดิมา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  T L T L go go down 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 Go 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 L 26 35.
สวัสดีค่ะ น้องใหม่เฟรชชี่ปีหนึ่งที่หน้าตาดีทุกๆคน ใครหน้าตาดี พี่ขอเสียงหน่อยค่ะ วันนี้พี่ดีใจมากที่ได้มาต้อนรับน้องๆ พี่อยากรู้ว่าคนหน้าตาดีจะช่วยพี่เชียร์ได้ไหม เราลองมาช่วยกันเชียร์อักษรย่อของมหาวิทยาลัยของพวกเรากันดูไหม คณะไหนเสียงดังที่สุด ขอให้เรียนได้เกรด A ทุกวิชา โอมเพียงงั้นเราลองมาพูดตามพร้อมๆกันเลย Let's go
R
พูดเลย
I S
พูดทุกคน
S U
ดังอีกค่ะ
R S U
พูดพร้อมกัน
R S U
ดังดัง
R S U
ดังดังค่ะ
R S U
น้องใหม่ปีนี้ที่สุดเลยค่ะ ใครช่วยตะโกนขอให้เรียนจบภายใน 4 ปีนะคะ
กรี๊ดสิครับกรี๊ดนะกรี๊ดเลย
สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับจ้าบไอ้จับแม่ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้เรียกหนูน้องเรียกหนูพี่เรียกคนดีอย่างนี้ก็ได้
Tiger Army Tiger Army.
rangsit ของแท้เฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แกนี่ว่าปีหนึ่งของแท้เฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้
ของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆอากูจีบแท้กู ของจริงไหมเรามึงก็ดูตัวกูจะถีบหน้ามึงมึงจะมาลั่ว
ขอเชิญทุกท่านมาลุ้นกันว่าพวกเขาจะทำได้หรือไม่ ได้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 เอาเลยขึ้นมาฉันจะรับเธอเอง และนี่คือที่สุดแห่งความเสียว Tiger Army เอาใจแฟนคลับสาย TikTok และเกาหลี มาช่วยกันปรบมือและส่งเสียงกรี๊ดกันดังๆกันนะครับ
Yeah, you ain't seen nothing yet. Got them all going. Yeah, B-L-E-Y-O-N. Yeah, got them all going. If they're gonna scorpion, you wanna know that. Shimmy, shimmy, got ya, gimme, gimme, got ya. Chili, chili, chili. Tastes like chili, Philly, Dilly. Tastes like chili, chili, Philly, Dilly, Dilly, Dilly. Tastes like chili, Philly, Dilly. Tastes like chili, chili, Philly, Dilly, Dilly, Dilly.
มออะไร มออะไร สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
สู้สู้
หนูเป็นใคร
หนูเป็นเสือ
หนูเป็นเสือแล้วบินได้ไหม
ถึงเป็นเสือหนูก็บินได้นะคะ
โหดจริงจริงโหดจริงจริงโหดจริงจังหรือว่าเธอบ้าพลัง
หนูใส่ไม่มียาง
ลำดับจากนี้ไปขอเชิญน้องๆพบกับสัญลักษณ์แห่งความกล้า นักล่าความสำเร็จและความโชคดี ผู้ที่จะมาปลุกพลังที่อยู่ในตัวของทุกคน ขอเสียงปรบมือให้กับมัสคอตประจำมหาวิทยาลัยรังสิตพี่เสือ Tiger Army พี่เสือขา
พี่เสือขาพี่เสือขา พี่เสือขาพี่เสือขาพี่เสือขา พี่เสือขาพี่เสือขาพี่เสือขา
หลังจากนี้ขอเชิญพี่เสือ สัญลักษณ์นำโชคแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตโชว์สเต็ปเท้าไฟให้กับน้องปีหนึ่งได้ชมกัน ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เสือด้วยนะครับ
나는 달리거나 넘어지거나 둘 중에 하나야. 브레이크 없는 브레이크 택도 없는 것들은 택도 안 돼. We don't stack it up. 난 절대 빠꾸 없는 타입. I'm gonna smoke you up, I'ma smoke you. I'm gonna smoke you up, I'ma smoke you. I'm gonna smoke you up, I'ma smoke you. 싹 다 부수고 원상복구.
สวัสดี น้องๆปีหนึ่งเฟชชี่มหาวิทยาลัยรังสิตทุกคน พี่เสือดีใจมากอยากส่งมอบพลังความสำเร็จผ่านการเต้น ขอให้น้องๆทุกคนลุกขึ้นยืน ใครที่ยืนเร็วก็ขอให้เรียนจบภายใน4 ปี ลุกขึ้นยืนกันเลย
ลุกกันเลยลุกกันเลย
ดีดีลุกเลย ดีจากนั้นให้ทำมือตามพี่เสือ ยกมือขึ้นมาเหนือหัวของเรา
ลุกเลยลุกเลย
น้องๆพร้อมกันหรือยัง เมื่อพร้อมแล้วก็เต้นไปพร้อมๆกับพี่เสือกันได้เลย เต้นแรงๆเลยครับน้องๆ
มันรอบมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไม่ทรมานใจเมื่อผู้เศร้าเฮาสิขอเรือนหอ ดวงไฟในงานมันดังสถานสันหลังคาเหือ
เด็กๆส่งเสียงมากันหน่อยแล้ว
แค่กะยอ เขาคงสีคันเขาคงสียองตีกองอ่อนยอนแล้วแต่สีเฮ็ดกันโลดทองบ่อยากขึ้นภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันให้เอาบุญแอวสะเด้อสมัยได้ขึ้นสวรรค์นะสลาใดเอินอายแน่เด้อยามเธอมีแหง
Tiger Army เธอคือใคร Tiger Army ทำได้ทำได้
พวกเราทำได้
ทุกคนทำได้เธอก็ทำได้
ไม่ว่าเรื่องไหนใครๆก็ทำได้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 
เงินก็บ่มี มีแต่เส้นตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้น เมาแล้วก็เต้น เมื่อยแล้วก็เต้น เต้นไปเต้นมาก็ได้บ่คนเสีย
โอ้ฮ่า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  สวัสดี สวัสดีเด็กๆ ขอเสียงเด็กม.รังสิตหน้าตาดีให้พี่เสือหน่อยแล้ว พี่เสือขอขอบคุณตัวแทนน้องปีหนึ่งมากๆที่ขึ้นมาต่อตัวร่วมสนุกกับพี่เสืออ้าวพี่เสือมีของขวัญจะให้เอาเด็กๆ เสื้อสวยเลย ดีลูกดีเอาใส่เลยใส่เลยลูก ถูกแล้วลูกคิดถูกแล้วเลือกหมอรังสิตคิดถูกที่สุดแล้วนะครับ คนอื่นๆอยากได้ไหม เอาทางขวาก่อนเอาทางขวาทางขวานี่อยากใครอยากได้ยกมือขึ้น เอาพวกเราเอาโยนโยนเลยลูกโยนโอ้ โยนไปสักไกลเลย ทางด้านซ้ายทางด้านซ้ายใครอยากได้บ้างโอ้โห เอ้าด้านซ้ายต้องไปซื้อเอาเอง เอ้าไม่ใช่เหรอเอาโทษที เอาใหม่เอาโยนเอาโยน โอ้ ดีแล้วลูกดีแล้วลูกคิดถูกแล้วเลือกม.รังสิตพี่เสือมีสิ่งหนึ่งอยากจะบอกทุกคนเป็นรหัสความสำเร็จง่ายๆของการเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตเด็กๆจำเอาไว้เข้าเรียนครบส่งงานครบจบแน่นอน พวกเรายกทัพกลับได้